ผมรู้ว่าการทำคอนเทนต์ Reaction เนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่ ปัญญาอ่อนมากนะครับผม แล้วก็ไร้สาระมากที่สุดในคอนเทนต์ YouTube แต่ว่าเนื่องในโอกาสที่ แฝด5ซีซั่น2เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น อะไรที่มหัศจรรย์นะครับผม เป็นเรื่องที่ stable ในด้านความพีคแทบจะทุกตอนเลยนะ 11 ตอนมาเนี้ยเนี่ย ผมเห็นความ ไฮความเจ๋งของแต่ละตอนของแฝด5เนี่ย มันแบบสูงแทบจะเท่าๆกันเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนที่ 12 ตอนจบผมจะขอเป็นกรณีพิเศษนะครับว่าผมจะ มีปฏิกิริยายังไงกับ เรื่องนี้ในตอนในท้ายที่สุดนะครับผม เห็นว่ามีประกาศซีซั่น3แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ เป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตนะครับผม เป็นข่าวดีที่สุดตั้งแต่ผมอยู่ในวงการ Anime มา เป็นข่าวดียิ่งกว่ายายบะมีซีซั่น2หรือยายบะตอนที่19นะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะฮะ ไป
私なんか
โอ้
Houtarou に好かれるわけないよ。
อะไรมิโกะ
なんで負ける。
อย่ามาทำตัว edgy ตอนนี้
人からして気持ちで負けてるのよ。
มิโกะมา
まあ私が可愛いなんて分かりきってたことだけど、
blame ตัวเอง มิโกะมา blame ตัวเองอยู่
それだけに私の告白を即 OK しなかったあいつが変なんだわ。
เพราะพระเอกมันโง่ฮะอาจารย์
どれだけ絞ったりする。
พระเอกนี้เป็นตัวละครที่แปลกที่สุดในโลก
やっぱあんたはマジなのね。
Anime เลยนะฮะที่ผมเห็นมาเป็นผู้ชายที่แบบ
あんな朴念人は言わなきゃわからないのよ。
ห่ำรีบที่สุด
あっそ。じゃあそうやっていつまでも塞ぎ込んでいなさい。うじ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 と。
เห็นว่านี้เนาะพยายามจะ encourage มิโกะนะครับผม
やっぱあんたとは反りが合わない。それでも五つ子よ。あんたも可愛いに決まってんじゃん。大丈夫、可愛いって。本当でしょうね。じゃあね。
เนี่ยผมชอบกิมมิคแบบนี้ผมชอบกิมมิคในความเป็นแฝดห้าความเป็นพี่น้องของเรื่องนี้มากกว่าที่จะเป็นในด้านของความโรแมนต์นะฮะ
いいからこっち来て。私にはもうこうするしかないんだ。この戦いに勝つために。
<coughs> โอ้ยมันเป็น war ไปแล้วเว้ย My war
来たことがある。
レナに振り回されるがまま、辺りを。
その子は。
もういいだろ。
え？
だがもうめんどくせえ。いや、1か。ほら正解だ。
さっきの話、Houtarou 君は知ってるんじゃない？
เฮ้ยเดี๋ยว
6年前のセリフが。
ก็เป็นหวัดหรอก ไปยืนคุยในที่ร่มๆมาได้สัตว์
私だよ。私
ฮะ
だよ。私たち、6年前に会ってるんだよ。
อุโซสกิ อย่าโกหก
嘘じゃないよ。
อย่ามาโกหกอิจิกะ
信じて。
ฉันรู้ว่าเป็นยศบะอยู่แล้ว
6 年前、
พอตอนที่แล้ว spoil มา
俺とここで買ったお守りを。
今でも持ってるよ。忘れるわけないよ。
อ๋อจะใช้กิมมิกนี้เป็นตัวตัด
なんだな。
choice อีก4ตัวที่เหลือเหรอ อย่างนั้นเหรอ
今のお前を信じられない。
โอ้ยเฮีย
風邪ひかないで帰る。
Hurt จัด That hurt you know จะใช้ตัวเลือกนี้จะใช้ไอตัวเครื่องรางนี้เป็นตัวตัดช้อยสี่คนที่เหลืออย่างนั้นเหรอ
どこまあ、ちょっとな。
มันก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันง่ายไปนะ
で
That hurt you know
下着まで一緒。
มึงทำร้ายจิตใจจิกะได้ยังไงวะไอ้หำรีบ จบแล้วไอ้จิกะตัดใจเถอะลูก
お前らまだ揉めてんのか。ちょっと俺に話してみろ。
え、いや、それは。すっきりした。
みんな、はっきりさせよう。
เออ
私たちはずっと Houtarou 君と二人きりになる機会を伺っている。
ยกเว้นซึกิไอ้สัส
私は半決めの時からそう言ってる。
四つ葉も聞いて。
もういないよね。
最後は運に任せよう。
賛成。これなら恨みっこなしだね。
จะเอางี้อ่ะ
何よ、散々出し抜き合ってきたくせに。あんたはいいの？だから低い確率
ไม่ต้องบ่นหูบ่นอะไรเยอะแยะวะเดี๋ยวก็นกอยู่ละ
私はこれが最善だと思います。最初からこうすべきだったんです。
นู่นนางเอกเขาแก้ผ้าอยู่นู่น
なしでいいわね。どうせいつもみたいにばらけるわ。せーの。
นางเอกเขาต้องทำตัวเออเข้าไว้เว้ย ต้องซึมเศร้าให้มาก
やっぱりいいにしようぜ。
อ้าว what the fuck มัน
D ってどこ行くんだっけ？ほら、本能寺とか後ろの
แบบนี้มันไม่ใช่ปะอิจิกะ
決してええ、
เพื่อความรักจะ
ないんですけど。
ทำอะไรไม่ได้แบบนั้นเลยเหรอจะทำอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ちゃんと
มันจะไม่ใช่ความรักแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น ความ
みくん、交換しようよ。
私と選択コースを取り替えなんて、なんで言い出したんだろう。
だったね。
อ๋อยังจะทำเพื่อมิโกะอ่ะ
おや、
อืมฮึ
また逃げられちゃった。
こんなことで許されるとは思ってないけど。
ちゃんと前。
ニノごめん、やっぱ無理だよ。
ฮะ
まさか五木もミクのサポートに来るなんてね。四つ葉、あなたが6年前に会った子だと本当に伝えなくていいんです。
เออ พูดถึงประเด็นนี้สักทีนะ
伝える必要はない。私だけが分かってればいいんだよ。
นี่นางเอกเขาต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ニノもいる。
ไม่ใช่พวกมึงจะแย่งผัวกันอย่างเดียว
たちまで。結局みんないいコースに集ま
อ๋อ ทุกคนมา help
やっぱりあの男二が何とかしてくれる。
มิโกะกันหมดแล้ว เดี๋ยวมิโกะก็โดนหักออกแล้วไม่ต้องทำอะไรมากเลย
せっかくだし、いつかはミクに着付けさせる。
やっぱお前も着替えたか。
そのつもりはなかったけど、変じゃない。
まあ、似合ってる。
เฮ้ยอย่ามาทำหน้าเขินตรงนี้ ไม่ได้
そりゃ来ねえんだよ。
ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง Houtarou
多分しょうがねえやつ。
うん、お似合いじゃない。
ว้าว
譲ったわけじゃないんだから。
ว้าวฮะ
Houtarou といると
เฮ้ยนี่มันตอนของมิ
してしまい
กุหรือไงวะ
例えば
ไม่ใช่นะเว้ย
下着まで濡れちゃってることとか。
มันต้องสรุปแล้วตอนเนี้ย
え、
มันต้องยศบะเดี๋ยวมัน
下着屋さんの買い物
ไม่ใช่อะเนี่ย
どうしたミク？
ไม่ต้องเกรงหรอกเขาไม่เห็นหรอก
疲れちゃった。
หรือเปล่า
少し座ろう。これでこれからどうしましょう。
อ๋อแฝดห้าเขาจะเล่นอย่างนี้เหรอเขาจะให้
私も実質2日間だ。
พี่น้องช่วยกันสนับสนุนแต่ละคนแล้วก็
いいんだ。最後に Houtarou と過ごせた。
คนที่โดนรับรัก
それだけで。
ก็ได้ไปใช่ไหม
なんだそれ。
Well yeah
あ、それはもう。
ไม่ใช่ว่ามันต้องค่อยๆกินหรือไงวะ
うまい。
อย่าไปทั้งก้อนอย่างนั้นติดคอตายนะ
俺は味音痴らしくて頑張ったな。
私、頑張ったんだよ。
でも
届けてきたよ。
俺は
ごめん、いちか。
ミコに好きじゃないよ。
全員、いちかの本当の気持ちに気づいてあげられなかった。だから、ごめん。
ばっかりだ。
นางเอกไม่ต้องขอโทษครับ
一番謝る必要があるのは私なのに。
なぜか今、それを思い出した。
Houtarou のお母さん、私のことも全部知ってほしい。あれ、お奉行所として時代劇にも使われてる名スポット。今日はあそこを見られただけで満足。さっき渡った大きな橋も好き。あれも好き。あれも好き。これも好き。
あなたに好き。
多すぎる。知って。
Houtarou に好き。เอาละครับได้เวลาแล้วฮะ
好き。
ได้เวลาความหักออกแล้วโกเมนไหนตอบได้คำเดียวว่าโกเมนนะ
ずっと邪魔してごめん。
โกเมนนาไซมิโกะ
Houtarou くん、嘘ついてばかりでごめんなさい。
面白い男の子に会ったんだ。
เฮ้ย
それから一緒にこのお守り買ったんだ。その子今も大広間にいるんだって。
ロア、来てくれたのか。
เฮ้ย
一人で退屈してたんだ。なんかしようぜ。
เอาไงต่ออะ
じゃあ七並べ。わずかな間だったけど、
อ๋ออ๋อ
きっとあの瞬間があったから君を好きになったんだ。
あれだけは、あの思い出だけは
That hurt, you know.
嘘じゃないんだよ。
That hurt.
私ね。
偉そうなこと言ってごめんなさい。
いちかは悪くないと言ってたわよ。
この争いに何の意味もない。私たちは敵じゃないんだね。
好き。
ああ、知ってるぞ。
โกเมนมิกุ ตอบไปว่าโกเมนมิกุ เออนั่นแหละ มาถูกลายแล้ว
私は家族のみんなが好き。
ไอ้เหี้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องดิไอ้สัตว์ จะตัดเป็นตลกแล้วก็จบเหรอ
ミク気づいてたの？いつから？やっぱりシートも。
ไอสัตว์ก็มึงไปคุยกันตรงนั้นน่ะ
改めて整理しよう。
จะไปได้ยินได้ไงวะ
ということは、今の好きってのは？
そこに隠れてたみんなを指してたけど。ん？もしかして、自意識過剰くん？
うわ、バカにしやがって。
ミク、いいの？
เอาอีกแล้วจะยืดเรื่องเหรอ
せっかく伝えたのにごまかして。
ยืดอีกแล้วเว้ย
勝ち目、Houtarou も思ってるほど鈍くないから。
やっぱりそういうこと。
มันก็ได้อยู่นะจากการ
だから四つ葉、
กับการจะวัน
本をありがとう。
เสน่ห์ของมิกุ
一時はどうなるかと思う。
ก็ได้อยู่
いつきだよね。ありがとう。すみません。ニノ、そしてイチ。ごめん。ごめんね、ミク。ごめんなさい。愛ってこんなにも辛いんだね。ありがとう。
それから集合時間までの間、あいつらが何をして、何を話したのか。それは、あいつら以外、誰も知らない。
Well, yeah, that's great.
昨日は言い過ぎた。お前の言い分も聞かずに。
อ่าฮะ
まったくその通りだよ。全部嘘だよ。
เฮ้ย
全部って。
สุรุยโย
全部。
That's สุรุยโยขี้โกงแล้วมาหอมแก้มเขาอย่างเงี้ย
例のミスった。やっぱりお前か。
ไอ้เหี้ยเปิดด้วยเพลงแรกเลยว่ะ เจ๋ง
まあいい。俺が頼んだんだから。
โทเอมาทำอะไรวะ
0 20นั่นมันโยสุบะดีกว่า ทุกคนเห็นผมสีส้มๆไหมฮะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยผมส้มจริง คุณเห็นไหมเมื่อกี้ผมส้มนะนะ เอาแล้ว spoil ได้ไงวะบิลบอดี้ มึง spoil อย่างนี้ไงอ่ะ
されずに済みそうだ。
เฮ้ยได้จบจริงเหรอ No ว้าว
あの日から、きっと、あの日からだ。
จูบจริงเหรอ
彼女、
อ้าว
特別に感じたの。
ไอ้เหี้ย แต่มีผมส้มอยู่นะ
あの瞬間。
คุณเห็นแกมส้มป่ะเมื่อกี้ เห็นไหมผมสีชมพูแกมส้ม เนี่ย ว้าวแกมส้ม ย้อมชมพูหน่อยๆเข้าใจว่าอยากจะให้ ออกธีมพี่น้องนะครับผมให้เกียรติพี่น้องที่4คนที่เหลือใช่ไหม แต่ว่ามีแกมส้มอยู่ข้างบน คุ้มค่ากับการทำคอนเทนต์นะครับผมเป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมนะครับผมตอบโจทย์ในหลายๆอย่างนะความเป็นพี่น้องกับการจะใช้ในศึกฮาเร็มครั้งนี้ ใช้ออกมาได้สุดยอดถูกวิธีนะครับผมแล้วก็กิมมิคเรื่องความโรแมนต์กิมมิคเรื่อง ตัวละครพระเอกนะครับผมในท้ายที่สุดก็สรุปมาว่าเป็นคนที่ใส่ใจ5คนที่เหลือ ยอดเยี่ยมนะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆคะแนนก็ผม execute มาเมื่อกี้นะว่า ให้ไปที่ 8ยอดเยี่ยมจริงยอดเยี่ยมจริงนะครับผมถึงแม้ว่าตอนจบจะออกจะ ดูเป็นการจงใจยืดเนื้อเรื่องไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็พอเข้าใจว่ามันก็ดู make sense อยู่ นะฮะแล้วก็ไปติดตามต่อในบทสรุปแน่นอนในซีซั่นที่3นะครับผมว่า ยศบะนางเอกนะครับผม <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆนะครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับผมเป็นเรื่องที่ทำให้ผมทึ่งจริงๆนะฮะ กับการที่ในตอนที่เปิดตัวมาจะเป็นห่วงว่าเปลี่ยนค่ายแล้วจะอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่า ตอบโจทย์มากกว่าที่คิดนะครับผม ทางในด้านคุณภาพแอนิเมชันก่อนเลยนะครับผมทำออกมาได้สวยจริงๆนะผม character design ก็ยอดเยี่ยม ทุกเฟรม แทบจะ stable นะครับผมตัวละครทุกตัวน่ารักกันหมดนะครับผมแต่ละเฟรมก็ ก็เอาแน่เอานอนได้นะครับผมกับผลงานในซีซั่นนี้นะครับผมกับบิลเบอรี่ทำได้ดีจริงๆนะครับผมหวังว่าซีซั่นต่อไปก็ บิลเบอรี่หรือเปล่า <laughs> บิลเบอรี่ทำไหมหรือว่ายังไม่ประกาศนะครับผมนะก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมกับการดู Anime สักครั้งหนึ่งนะฮะกับแฝด5ซีซั่น2ยอดเยี่ยมผมจะบันทึกไว้ใน list ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ผมประทับใจได้มาก ที่สุดเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปก็ไปดู Promised Neverland นะครับผม ยังไม่ประกาศใช่ไหมซีซั่น3เอาว่าค่ายอะไร แต่ดู PV ก่อนก็น่าจะรู้นะครับผมน่าจะคนเดิมนะ เพราะว่าไซอาร์ตก็ยังเหมือนเดิม น่าจะเบเบอรี่เหมือนเดิมก็เป็นแค่ภาพ prologue นิดๆหน่อยๆนะฮะ ยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมแฝด5ซีซั่น2นะครับผมหลังจากที่ซีซั่น1ทำออกมาได้ ค่อนข้างที่จะ นิดนึงนะฮะ แต่ซีซั่นนี้ก็ คุณคิดดูมีเรื่องไหนมีฮาเร็มเรื่องไหนที่ทำให้คุณอยากจะอวยตัวละคร ผู้หญิงทั้ง5คน ทุกตัวอย่างนี้ ไม่มีนะครับผมยกเว้นอิซึกิ เพราะว่าอิซึกิไม่ค่อยมีบทเลยบทบางๆมากๆไม่ค่อยจะแบบเอาแน่เอานอนกับอิซึกิได้นะครับผมแต่ก็นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับผม ขอบคุณ บิบอรี่นะครับผม อาริกาโตโคไซมัสึ อาริกาโต ไปแล้วนะครับผมไว้พบกันในโอกาสหน้ากับ Anime เรื่องไหนก็ตามที่ก็ต้องมารอกันอีก สักพักละมั้งว่าจะมี Anime เรื่องไหนที่ แบบไฮได้ทุกตอนนะครับมีสาระได้ทุกตอนแล้วก็ทำให้ผมจะต้องมานั่งอัด reaction ในตอนจบได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องไหนทำได้แบบแฝด5ซีซั่น 2อีกไหมนะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่นะครับเมื่อเวลานั้นมาถึง บ๊ายบาย